มึงมาตึกยังปลากูอยู่นี่ฮะ นั่นกูบอกแล้วอย่าตึก
เอาอันนี้ป้าค่อยได้โอ้ย
เอาปลากู
มานี่มานี่มานี่ บอกแล้วมันเล่นพวกนู้นเถอะนะ ในคนเคยมาตึกป้าเนาะไปเล่นพวกนู้นก็ได้นะสวัสดี
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao to ทุกคน โอ้ยทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็มาเที่ยวเวียงจันทน์อีกเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะมาถ่ายรายการกับบ่บิ๊ก อ่าแขกรับเชิญเพิ่นก็หลายขนาดอื้อบ่ว่าจะเป็นอ่าเน็ตไอดอลอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหมู่เพิ่น ก็คือปาบูบ่อ่าไอเจียบ่หรือว่า หลายๆคนทุกคนอ่าสายฝอกสายฝนบ่ทุกคนเนาะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเหตุการณ์ในมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าเสียใจนำเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาวประเทศเมียนมาประเทศกัมพูเชียเนาะทุกคนเนาะที่ว่าไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็ ตึกเหตุการณ์ตึกถล่มอืม Bao to เห็นในคลิปอ้ายทุกคนเอ้ยเป็นตาอีโตนขนาด บ่คิดว่าแผ่นดินไหวแม่นแม่นเกิดอยู่ประเทศเมียนมาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าผลกระทบแบบว่ามัน สั่นสะเทือนนะ ลามจนมาฮอดอ่า Bao to อยู่เวียงจันทน์นี่ก็ยังรู้สึกเนาะทุกคนเนาะ อ่าพากันแตกตื่นออกจากตึกนะอยู่แถวอ่าตึก ตึกยูนิเทลเนาะแล้วก็ตึกโคลาวบริษัทโคลาวอืมตึกใหญ่ๆเขาเจ้าลังออกมาแต่ตึกแผ่นดินไหวมันหากแต่ว่ามันบ่แห้งเนาะทุกคนเนาะ บ่เฮ็ดให้ตึกอยู่ลาวนี่ถลอกถล่มอิหยังหรอก แต่ว่าอยู่ไทยเนาะโอ้ย Bao to เบิ่งในคลิปแม่เอ้ย เสียใจนำหลายๆนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนบ่าวนี่ก็อยู่บ้านอ่าหน้าไห้เด้อทุกคนเด้อ นี่ บรรยากาศโอ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว Bao to สิเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายคลิปมา เน็ตไอดอลอยู่กลุ่มนครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่ามีภายในภายในให้ทุกคนเบิ่งนำกันเบิดทุกคนทุกคนเนาะในคลิปเดียวช็อตเดียวเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะหน่อย Bao to สิย่างไปเบิ่งรายการของบ่าวบีเลยกะ ยังหากยังอีกมื้ออื่น สิไปถ่ายอยู่สวนไอเจียทุกคนเนาะ Bao to จะเก็บเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะทุกคน ก่อนอื่นก็ เสียใจนำเนาะทุกคนเนาะ ในเหตุการณ์ตึกถล่มเด้อ นี่ทุกคน พูนถ่ายอยู่พุ่นเพิ่นถ่ายอยู่พุ่น อืม อันนี้แม่นบรรยากาศอยู่บ้านนาไห้เบื้องนั้นจะแม่นน้ำโขงบ่ Bao to ก็บ่ฮู้เนาะงามขนาดทุกคน หน้าเขียวอุ้มทุ่มอยู่ สุดยอดสุดยอด โอ้ยผักบงก็งามขนาด อืมทุกคน อืมแต่สะอ่อนบ่ตัวสะอ่อนนี้ได้ยางมานี่ กินกับตำบักหุ่งนี่แหละคัก เห็นป่ะทุกคนเคินผักบงเครือเนาะอยู่ลาว เนื้อผักบางคนเกิดผักบงนี่เกิดตามนอกตามน้องเนี่ยเป็นเครือจริงๆ ตัวนี้แม่นยอดแดง ต้องงามขนาด ไหนเอามาปลูกได้ทุกคน เจ้าเขื่อนบ่อตูบ่มีอะไรแบบนี้ ซื้ออยู่ตลาดส่วนน้อยก็หายากเนาะทุกคนเพราะว่ามันอ่า มีส่วนน้อยมีแต่อาหารตำสมเพิ่นมาเอา พูดเห็นบ่หมกม่วง พ่ออีเมียหมกม่วง โอ้ หมกม่วงทุกคนเห็นบ่ต่ำๆจนสิจูกับพื้นดิน อือหือ ทางไหนเยี่ยม เยี่ยมกล่องเยี่ยมยัง
เศร้าดังนะแต่ก็เงียบไปเลยก็มีคือกัน
อันนี้แม่นบรรยากาศของทุกคนเนาะการถ่ายคลิปของบาร์บี้
นี่แหละก็เลยแบบเอาเอิดมาออกรายการเอาทุกคนคือมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด
ติดน้ำตะคองเลยทุกคนเลย เขาจะเอาเห็ดนาแสงนะ
ปลาโขตัวใหญ่ เขาปลาคอ
โอ้ยแต่มวนขนาด
เอาไปไปไป
เสียดายอยู่ปากเสบอโตเนาะเพื่อนอยากแบบนี้แหละทุกคนอยากไหลบรรยากาศแบบนี้สิได้คักขนาด
โอ
โอ้ยมีแม่มาอีกแล้ว
้ ไม่ขอกหมอกแขกแมกอยู่เอ้า
ของอีของใจอีหยังบัก
บาบูนะทุกคนเนาะ
ของใจอีหยังบัก
มึงยืนกลางเออ
ของใจอีหยังบัก
นี่ก็สายฝนมาแต่แต่กี้เนี่ยพวกเขาจะแบบ
ฝั่งนี้เลยเด้อ
จักกันนี่ด้นเลยบ่
บ่มีไผเล่นนำ
จักกันด้นเลยบ่
ประมาณเจ็ดแปดปีเนาะ
เฮาบ่น่ารู้จักกันเลยอะนะ
เจ็ดแปดปีเลย โอ้ยแต่ข้าวน่ะก็แบบ อะไรนะ
อันใด
ขี่ขี่โดยสารมานะกับได้แต่เพิ่นเนี่ยไปหับเพราะว่าเบิดในทีมนะเพิ่นมีรถใหญ่ผู้เดียวเด้แต่ข้าวน่ะเนาะ
แม่นปัจจุบันนี้บ่มีหยังเลยเนาะ
รถตอนนั้นเพิ่นขี่รถอันเก่งโดเรมอนได้นะ
ยัดคนได้เป็นสิบ
รถตะบุกแต่ว่าคนน่ะเป็นสิบได้ไปดินได้ก็เอ้ามีแต่เพิ่นมีรถได้แต่ข้าวน่ะก็ถือว่าไฮโซได้แต่
เออ เออ
ก็รวยผู้หนึ่งอะนะอยู่เวียงหั้นนะ
ข้าวน่ะเนาะ
เออ
แต่ข้าวน่ะใช้ฝนก็ยังก็รู้จักบ่วะ
เออรถจักรเวฟกรีดแล้วเนาะเออเวฟไทยเออ
ก็ขี่ซ้อนกันไปได้ มีหยังก็กินนะแต่ข้าวน่ะโอ้ลิ้นพอกลิ้นไผ่ไปผู้ใดเนาะแต่ข้าวน่ะก็เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้รวยมาแล้วเดี๋ยวนี้
มันก็บ่ถึงขนาดรวยนะก็มีกินมีใส่เนาะ
เอา
แต่ว่าก็ติดหนี้ติดสินอยู่
แต่ข้าวน่ะ แต่ข้าวน่ะจื้อว่าเฮาไปอันน่ะเด้เฮือนอ่าผัวเก่าอีเจี๊ยบเด้
เออบ่ฮอด
เอาเออ
โอ้ย
แฟนเก่าเออแฟนเก่าเนาะ
เออ
เออ
ไปอยู่ไปหลินไพ่อยู่นะ
โอ้
จังไหนมันมาได้ว่าขวัญมาละเออ
มันมาบ่
มันตาตามกินก็อีก
มาทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่าเผาปลาขอเคยกินบ่เผาปลาขอ
บ่เคย
โอ้คิดโอ้อีผู้ว่าบ่เคยกูละงงแห้ง
เอากูกินแต่ปิ้งกูไม่ได้เผา
บาบูนี่ก็เอาผัวอยู่เนาะแต่ว่าบ่ทันได้ลูก
บ่
ได้ยินข่าวว่า
มดลูกมันแห้งแล้ว
ได้ยินข่าวของผัวเพิ่นหาใหญ่ว่าจะไผก็เว้าซ้ำบ่ว่านี่วะ
<laughs>
ก็แน่นอนล่ะเนาะใหญ่กว่านี้อีกอืม
ซ้ำบ่นี่ บ่ว่า
ไปรีแพร่สามเธอแล้วทิศนี้หัน
ป้า จนตาเลือกคนละ
ฮะ
ไป
มึง
รีแพร่สามเธอแล้วทิศนี้หัน
โอ้คนว่าใหญ่จนรีแพ้สามเทื่อเลย
เออ ว่าจะไปเฮ็ดตาไปเฮ็ดตาไปเฮ็ดตาเท่าไหร่ก็ไปเฮ็ดปากไปเฮ็ดตาแล้วปากตาน่ะคือเก้า เนาะ
ไปแฮกกีจ้า
เปลี่ยนไปตัดปีกมาจาก
<laughs> ไปตัดปีกให้มันทีอุ่มชมพู่อะนะ
ยืมชมพู มาขั้นตอนแรกเขาเสร็จอ่าเผาปลาคอเลยกับแจ่วน้ำไม้สมเนาะทุกคนเนาะ
อืม
เห็ดแบบง่ายๆเลยเนาะแบบลาวๆเลยเนาะ
อืม เซฟอย่างนี้นะ
เชฟกระทะเหล็ก
บอเซฟเขาท้าหัวติบอก
เดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศการถ่ายคลิป
ตอนแรกเขาจะตัดยูทูบบ่
ของบาบิก ใครอยากเห็นคลิปเต็มแมนอยู่สองบาบิกเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวมื้ออื่น
โอ้โหได้บ่ค่อยเป็นดาราก็
ไปต่อ ว่าจะแขกรับเชิญจะแมนไผ
โอ้ บ่ค่อยได้ถ่ายยูทูบ
เป็น
ขอตัวพาไปชมเนาะทุกคน
เป็นอินพูนบ่เดียวนี้
ไป
ขอไข่ทุกคน
อ่ะทุกคน ตัดภาพมาที่ มือใหม่ของการ
ทางนี้กันต้มไก่ถ่าเนาะ
ถ่ายรายการ บาบิก
ล้างมือกับล้างอยู่นี่แล้วนะ
ทุกคนก็อาจสิบาง
ฮะ
ล้างมือกับล้างอยู่
คนก็สิบ่ฮู้จัก
เอาน้ำต้มไก่
นี่แล้วนะ
แล้วก็บางคนก็สิฮู้จักเนาะเฉพาะคน
ก็ยังไปตักเอาอยู่เลยได้ฮะ
เออ
ลาวนี่คือสิฮู้จักเราดี
เพราะ
จักเหี่ยว
ก็คือ
น้ำนี่หวานเด้
ไปจัก
ไอเจียแปซิฟิกอืม
น้ำหวานเด้
ในผลงานเพลงอ่าไอ้ช่าง
คือบางคนอาจจะอ่า
เจ้าจะนั่งโศกเศร้าไปเฮ็ดหยัง
บางคน ไม่ได้เปิดไหม
มันต้องซุปใส่แน่นั่นก่อน
นี่
สมบูรณ์
ว่าไม่สนะ
โอ้ย
เริ่มใหม่เบิร์ด
เดี๋ยวไม่เบิดบัดนี้
อันนั้นมันเด็กกองมันเด็
กองนะครับไอ้บิ๊ก
นี่แม่นไอเจียเนาะทุกคนเนาะ
ตัวนี้ก็เพิ่นเปิดจ้ะ
เจ้าของเพลง
เอาไหมมันเถื่อมันบ่เสื่อมกัน
จีกวย
โอ้ย
อืม
เอาเริ่มใหม่เบิร์ดมีแต่หลบไฟจะได้ออกกันมันลง
นี่มาเปิด
เดี๋ยวไม่เบิด
บอกเอาเอากองมันมาใส่กัน
มื้อนี้ได้เมนูต้มไก่ ใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง
กูจนโตะไข่แล้วนะนะได้อยู่สนาดีแล้ว
บอกว่าเป็นยังเป็นเอาเป็นอินเสิร์ตได้
เออเอาไปอีเสือไม่ได้ว่าก็ได้เลยนะ
มันเบิดไหมมันเบิดบ่
ฮะ
เบิด
บ่ได้เปิดไมค์
โอ้ย บ่ได้เปิดไหม
เล่นน้ำก้อนเทใส่ อันสีเหลืองอะนะ
บรรยากาศอ้อมหอบ สวนไอเจียแปซิฟิก
เบียร์หันแซ่ใส่ลงสีแดงหัน เอาของเขาก้อนก็ได้จริง
อันนี้ไอ้ คุ้มอะไร
เอาตัวนั้นก้อนก็ได้
เราจะมาเห็นเป็นแบบรีสอร์ทนะทุกคน เอานับหนึ่งไหมนับหนึ่งไหม
เออเออเอาแซ่ไปเลย แล้วเอาน้ำก้อนเต่งได้หน่อยนึง
เทสเหรอวะ
เทสเทสเข้าแล้วบ่
แสงมันแสงมันแห้งค่ะ
เอาละ
เช็ดเช็ด
สามสอง action
เอาเอาไกลขึ้นเรื่องบ่ไอ้บิ๊ก
อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวบอก
หนึ่งแห้ง
ไปเลย
ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่อ่าตอนเขาจับไก่แล้วเนาะทุกคนเนาะเขากำลังอ่าข้างหมอต้มไก่นี่ที่เด็ดต้มไก่ใส่ไข่หมดแดง อุปกรณ์เขาเกี่ยมมาเบิดแล้วไก่กับครัวเบิดแล้ว
ตอนแย่เมื่อกี้นี่เห็นอันแลนไห้แลนไม้นั่นเลยเนาะเออป้ากูแย่ผู้เดียวเนาะบักห้ามือกล้องกันหนีชัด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 
เอา
เสียงกะบ่อัดกดกะบ่กด
ของเพิ่นเว้า เพิ่นเว้าเองเพิ่นเอ้ยเรื่องแง่นี่ป้าอ้ายอ้ายถนัดว่าซั่นเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นแง่แล้ว
โอ้ แล้วปล่อยกูแย่กะเออยังเก่งมันเข้าหลังกูก็มาแก้ให้กูเด้แล่นหนีกันเบิดหามันนี่
ทางนี้ก็สิขัวไข่
เอออันนี้ก็สิขัวไข่เนาะอันใส่ไข่มดแดงนี่
เบิ่ง เบิ่งเข้ามาทุกคนเห็นบ่นี่พื้นอีสังก็บ่มีโต๊ะอีสังก็บ่มีให้ป้านว่ามารีสอร์ทอ้ายเด้อว่าซั่นอ้ายสิเกี่ยมให้เบิดโต๊ะนี่ก็ยังเอามาแต่ปากเซ่เด้อนี่เบิ่งตินี่สมมาอุกอ่างเอ้าเข้าครัวอีหลี
กูบอกว่ารีสอร์ทกูสิเปิดท้ายปีมึงมาตอนนี้มึง
อืม
นี่เนาะทุกคนเนาะก็คือแมนรายการของบอบิ๊ก
เสียกูซื้อโต๊ะมาหาสแต็กหยังสร้างกูยังบ่ได้เฮ็ด
บอโตจะเก็บเก็บเก็บไปแต่ละคนแต่ละคนเด้อทุกคนเด้อให้ทุกคนเบิ่งน้อยๆน้อย
เกี่ยวกันนี่โป่งอ้าวนี่แหละเป็นต้นในต้นในพื้นนี่แหละ น้ำประปาไอ้มันถังคนนั้นนี่
สองสามนาทีทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันมื้อ
คิดเบิ่งล่าง
เออ
อื่นว่า
ไก่
น้ำน้ำนี่แซ่บนี่นะ
สิแม่นไผ ดูดน้ำกันทุกคน
ก็ยังเอาน้ำในหนอง
อ่าทุกคนตัดภาพมามือใหม่เด้อมื้อนี้
นี่
มาถ่ายรายการกับ
อันนี้นี่บาทหนึ่งตีโป่งเลยทุก
มามาพี่
อ่า
คน
น้องนี่
แจมและกับเสียทอง
บาทหนึ่งตีโป่ง
ตีโป่ง
นี่ก็เป็นเสียเป็นเทียเลยเนาะ
เอา
เดี๋ยวนี้ก็มีขายไงสบู่
สบู่
สบู่เลยทุกคน
สบู่กับอ่าครีมแล้วก็ไฟเบอร์ กับไฟเบอร์กับเอาใส่หลายๆแล้วนะ
เอา
โฟกัสแมงวันบ่เด้อ
รวยไวบ่ท้องนี่เนาะ
มามามา ใส่ตัวนี้เลยเนาะ
เข้ายาพร้อมนี่
ว้าวมามาพี่น้องตำมูนี่นะเอาจุดจัดเลยเนาะเอาแบบแบบหุ้มขีปึ้งปึ้ง
โอ้โห
ตำ
เอาใส่ใส่
ตำ
ลืมเออ
ควันก็ใส่น้ำ
มันตำ
น้ำตาลเออ
อีกแล้วนี่
ตำ
หลายดีเป็นนัวนะ
เออ
รายการนี่เขาเน้นเป็นนัวเลย
อืมน้ำตาลกะปิ
เอาแบบสมๆหวานๆไปเลยนะ
เตรียมเครื่องมาจ้ะ เอาเร็วเลย
อ๋อมีอยู่ประมาณร้อยกว่าหมากมาจ้างมาพริก
กินแล้วของแข็งตัวที่ต้องเสียดายนะ
แม่นบ่ เบิ่งค่อยแข็งที่สนะ
เอา มักสินสาวลายกินมาเพชรหลายหลายรส
โพดโพบอกพี่
อ้าว
ทุกคนเลย
เรื่องเก่ามาอีกแล้วพี่น้อง
เกี่ยวมาจนได้
ดีจ้ะเออ เที่ยวมาจนได้
จบรายการเวียนตีกันมาจาก
เวทวัตตะกี้เอามังกรแกล้งที่หัวคอน
ที่เราจะฟังตะกี้เนาะทุกคนพากันไปหลินห่านเบียร์อืมผิดกันแบบนี้
เออ
ผิดกันแล้วก็มานี่โต๊ะมันข่างกันฮะนะ
เออ
ทั้งนี้ก็อยากให้วีน้ำก้อนหมอนี่ลบไปถึกหน้าผากอีนะ ใครบักไงนึงมันไห้บะนี่ ตีเพิ่นอีกวันนี้อ้าวสิตีกันกูก็ดึงเอาละตายคักกูบัดนี้พวกมึง ผิดกันวีน้ำก้อนเขาลบไปถึกหน้าผากเขา
เออพอละวะ
เอาพอแล้ว
เออเอาเส้นใส่แบบนี้นะ
เอายังเอายังปลาแดก
นี่ปลาแดกใส่
เอาแซ่บๆได้คือบ่แซ่บ
ว่าเรื่องเก่ามันสิได้ตีกันนะว่าเรื่องเก่านะ
จูดไปเลยเนาะนี
เด้อเด้อแป๊บนึงดู มัน่น่ากินกับปู
อืม
โอ้โห
เหม็นกุ๊บ
เอายังใส่มาคุ้งวะ
ยัง
เอายัง
นี่ ทอมซอยใส่โอเค
อ๋อมะนาวมะนาวมะนาว มักนาวกับมะเขือ เผ็ดขนาด
อืม
ควันก็ใส่เลื่อนเป็นศูนย์บ่วะนี่วะ
เป็นสูตรเลย ตำนานเนาะ
ถ้าไปเล่น TikTok น่าจะจักสองผัวเมียเนาะทุกคนเนาะ เป็นอ่าคู่ผัวเมียที่แบบมีดราม่าหลายที่สุดในประเทศลาวเนาะ
อืมแม่
ตลอดเรื่องดราม่าอย่างน้อยหนึ่งกินหยังน้อยหนึ่งนี่มันเป็นกระแสเนาะ กินงูนี่ก็พิษอีก กินกุ้งก็ยังพิษนะ
เออ
เออกุ้งมันยังเป็นๆอยู่ว่าซั่นไปกินได้หยังเอ้า
กูอยู่ เว้นยังกับผิดเว้ย
เดี๋ยวเจอกันต่อมื้ออื่นทุกคนว่าสิแม่นไผ
แบบเป็นข่าวอ่ะ หมามันก็เป็นหมา
เบาโตจะเก็บกำข้อมูล
ไอ้เบิ่งก็จะเป็น
ให้ทุกคนเบิ่งนำกันเด้อรายการบาบิก
หายใจ
จืดพร้อมปลาแดกเลยวะ
หาทุกคนตัดภาพมามือใหม่บัดนี้เป็นแขกรับเชิญแม่นไอโซพนา
แมนแมนแมน
ใส่ขนวลงไปเนาะทุกคนเนาะ
เออบวงหนึ่งกับพ่อโซบนัวนี่
บวงหนึ่ง
ตั้งเอาขึ้นเทิง โอ๊ย
เจียวกินกับมะขามเลยบัดนี้
กระทึก
แมนแมน
เออเจ้ามาเจ้าขึ้นก็ได้
แล้วมึง แล้วมึงค่อยเปิดอันจี
ใจเลย
พี เอส คืน
ไปใส่ละพัก
พักหยัง
พักหยัง
พักเด็ดนะบ่
พักอันนั้นนะ
พัก
นี่มีเบิดนะนี่
แม่นแหละ
ล้างมาเรียบร้อยไปแล้ว
ล้างห้องน้ำไอ้เจี๊ย
อันเขาหาก็แปลง้ทาง
โอ
อยู่ล้างห้องน้ำเลยนี่โอ้
นะมื้อนี้นะ
มีเบิดเพิ่นว่าไอ้เจียบ่มีฮอดพักอีหยังซ้ำนี่
นี่
พักหยังยังใส่พักหยัง
เอ้ยผักหอมซี่เด้ผักซี่นี่
แม่นยังใส่ได้คือเก่าหักอัน
นี่ผักชี
อันนี้โมเมนต์ผักซี่ตัวนี้ผักซี่ผักหอมป้อมอ่ะนะ
ไม่ได้ไปเข้าทางนะ
บ่มี
บ่มี
บ่มีรายการนี้
เออเอาเอาเอาไปก่อนเอาสำกินได้ก็พอแล้วนะ
มีหยังให้ใส่
เดี๋ยวก็ถันเอา
มีให้สุกินกับพอดีแล้วสู่หักโอ้ย <laughs> สู่หักนัดทีมงานสุมาจังได
ในการเบะยังมาบ่มีอย่างอย่าง
นี่ซีนมาเลย บ่ทันแล้ว
เอาว่ายัง
ไปดีไปดี
โอ้คนซื้อซีนกำลังมา
ศีลพ่อมา
มันบ่
นี่หอมไหม
เออเออ
เออเอามือคืนซะอ้ายบ่ได้ใส่แล้ว
ใช่ล่ะ เออมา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 
นี่นี่นี่โอ้ยปุบปับพอดีเว้ยซีนกำลังมาแล้ว
เด้เขาปลอมมีอยู่มามา
มาหอมปอหอมปนมามา
คิงกับมี
คนสื่อสีดขิงก็มีอีกโอ้ยอย่าเผาอย่าเผา
มามามา
คนสื่อสีดมา
เอาไปกินก็กินกูบ่
ปุบปับดีเนาะเห็นว่านี่กำลังได้ เอายังเอายังเอายังเนี่ย
กูเมื่อยน้ำทางเขาวะ
ไปล้างมันก่อนไปล้างมันก่อน
เฮ้ยน้องเขาก็มีปัญหาดอก
เว้ย
อุ้ยหมอนี่
โอ้ย
มึงบ่เชื่อน้ำครับบ่
หนองมันสะอาดแล้วนี่นะมึงเสียน้ำหนองนี่นะ
เออ อ๋อย่อกับผ่านมาเลย
อันคันมันเปื้อนนะป่ามันตายแล้วโสเอ้ย
หมู่บ้านเนี่ยเขาเห็นตายสี่ตัว
แม่นแล้วบักเทศยิงนะ
และ ทุบมันนี่ก็บ่เข่าเว้ย
เอาแต่เนี่ยเอาแต่พอหลายพูดหลายพูด
เอา
สู้ปานนั้นยังเข้าขนาดนั้นยังได้เมียยังได้ลูก
ไปไปแลนไปล้างแล้วมันเนาะ
มานะโอ้ยหมอนี่บ่เชื่อ
ปลาลายปานนั้นนี่นี่ตำรวจกินเบ็ด
เนี่ย
น้ำเรา
โอ้
บ่เชื่อน้องเรา
มันสะอาดนะ
นี่ มองหน้าน้องบ่
เอา
อัด
ได้นะ
กูเสือไปนะเว้ย
โอ้
เอ้า
มึงเนี่ยอยู่หนังมาดูครับ
ย น้ำเขากระดูดมาแต่หนอง
กูบ่เชื่อปานใดนะ เพิ่นบ่เสือเพิ่นว่า
หากินมา
น้ำกระดูดมาแต่หนอง
พูนทางนั้นโซ่แน่โซ่แน่ทางนั้นปินหนามาแน่โอ้ ตึกป่าบ่สบาย บักเบะก็เฝ้าเลยอยู่
ไอ้ขับบ้าน เขาตลอด
แต่ยิงเลียดมากับปึ้งมาเลย
โอ้น้ำโซพนามาแล้ว แม่นเหรอ
บอตรงนี้เขาบริสุทธิ์สนับสนุน
เตะทิมซะนะ
เขาบ่เห็นดอก
โอ้ต้องเน้นความสะอาดนะทุกคนเนาะ
แมนแมนแมน
มือล้างแล้วบ่
แต่ว่ามือบ่ได้
ล้างแล้วมือนี่ ล้างมาแต่บ้านนี่หุ่นนะ โอ้มือข่อยล้างสุดยอดแล้วเมื่อกี้ข่อยไปล้างเจ้าสบู่วันพักเจ้าเหลือมาแต่วันพักเลยข่อยล้าง โอ้
กินคัดสรรบ่
อย่าบอกได้สบู่ตัวก่อนไปแปรซื้อบัวนะ แม่นเหรอ
สีขาว
สีขาว
คนละบ้านพักซะ
ซองเจีย ซองเจีย ตัวหนังสือสีฟ้าเขียนใส่
โอ้ของข่อยสีแดงคนละอันละคนละคนละเนี่ย
กินเดียวกันแล้ว
เอา ได้แต่ขิงใช้ขิงเอามันคือถอกทีมนะน้ำ
อ้าว
โอ้
เอาพักมามึงล้างพักแล้วแล้วมึงสิล้างอีกนี่
เอาแต่ทีมโม่ตายแล้ว
มึงสิล้างยังอีกนี่
สำคัญ เดี๋ยวหายิบ
ได้แล้วเอา
หายิบน้ำดื่มมาเด้อ น้ำดื่มแม่มันล่างตื้มอีกนี่นะ
ได้แล้วได้แล้ว มันทุกอ่างเอาเลยทุกคน
อืม
น้ำปลาได้ล่ะ
เอาว่าใส่ปลาแดกกับว่าใส่น้ำปลา
โอ้ตายแล้วมุ้ยน้ำปลาป่ะนี่
มีมีทันทันย่างที่แบบน้ำปลาด้วย
น้ำปลาน้ำปลาเล่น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 
หลายกว่านะ
เออมันมีน้ำปลาก็ใจเย็นดีล่ะ
อันนี้ก็แม่นทุกคนมันจะเล็งเนาะ
มามาพี่มายืนอยู่ข้างหลังพี่มา
คุณทางหลังก็เต็มที่อยู่ทุกคนดู
เติมอีกมันได้ไหลล้านนี้มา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 ซิมเบิ่งมา
มาคำมาเอากูมาเห็นยังเนาะ
มาเลยมาสิเดี๋ยวมาเอา น้องน้องได้ กูนึกว่าเวลาเขาบอกอย่างนี้ใช่ ได้สิมาดิฮะ แล้วทุ่มป้งประกึดปุ๊
บอกยังว่า
บ่ลองว่ามันมักว่าแต่เขาเลยลองว่ามันเบิ่งไปจะได้
เขาบ่ได้สปอนเซอร์
น้ำปลายังเนาะนี่
เอา
โอ้ยน้ำปลาน้ำปลา
กูกับอันนั้นตัวกูก็ให้เขาทุบแก้วแล้วก็เทใส่นี่ จวก
น้ำปลาหรือเป๊ปซี่วะ
อันนี้เนี่ยสูเอาออก
ไอ้ตอนแท้นี่มึงเลือดโคตรเนาะ ก็อยู่สั่งในบ้านมาจับเลย
ไปเห็ดจะได้ปะ
น้ำปลา
ปลาแดกโซพนัว ความแซ่บบ่มี คุณภาพดีที่หนึ่ง ไข่โซดาได้ แม่นว่าคำหัก
บ่
เอ้ากูไปเอาฟ้าน่ะปิดแทน
ยัง
กูเอาฟ้าน่ะปิดแทน
เฮ้ยฝ่าได้ก็ได้
สวัสดีรายการอุกเอาเนาะ
เอาน้ำโอเคโอเคฟ้าอะไรก่อน
วุ่นวายขนาดเลย อีพีที่วุ่นวายนะทุกคนเนาะ
ลงไปรูปบิว
โซซีเจ้าเพียบ่โซหรือว่าให้กับเจ้าเห็นเลย
โชว์เห็ดก็ได้
หลังจากถ่ายถ่ายคลิปแล้วนะทุกคนเนาะก็มานั่งนั่งซุ่มสองซุ่มแซวกัน
ต้มเลยต้มเลยต้มก่อนได้พี่เอาไว้
ต้มเลยเด้กระท่อมนี่นี่
เกือบบ่มีเบะเนาะ
เกือบเบะบ่มีเด้อ
เกือบบ่มีแคมเบะ
บ๊ายบายเลยทุกคนเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
วอเตอร์เฟสปีสอง